สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เราเจอกันอีกแล้ว
เราก็ยังต้องมีการต่อ
ป๊อกป๊อก
อีก PopBlocks นะครับอีก2กล่องนะแต่วันนี้เราจะมาเริ่ม่ที่ตัว
ใช
P1007 ก่อนนะครับ Genius Cook
Genius Cook
ได้ภาษาอังกฤษเราต้องชัดเจนใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนไทย
ถูก เราเป็นคนไทยที่เราอยากอินเตอร์นะฮะอยากอินเตอร์
แต่ว่า ปูเป็นหนุ่มน้อยจากจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะ
ไม่เป็นไรเราฝึกกันได้
แต่ปูพูดจีนไม่เป็น
พูดไม่เป็นเหมือนกัน
นึกว่าป้าจะสอน
อ่ะ เรามาแกะกันดีกว่านะครับนี่ลำนี้เราจะมาต่ออันนี้กันนะครับนี่เห็นไหมฮะ
วันนี้ปูเหลืองเจอปูฟ้าหน่อยเป็นไงใครหล่อกว่าครับท่านผู้ชม
เพราะเราไม่มีบู้สีเหลืองไง บู้สีแดงเราก็ไม่มีเราไม่มีสักสีเลยนะครับ
เต้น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 
อ่ะว่าแล้วแกะเลยดีกว่าแกะเล
แกะเลยป้า
ย เอ๊ะ
มาแล้
มาแล้วนะครับ
ว ยังไง
นี่ฮะอันแรกก่อนเลย
บูเหลือ
บู้เหลือง
ง
บู้เหลืองนะครับ
เป็นกุ๊ก
แล้วก็ตามด้วยของโอ้ยถุงเยอะถุงเยอะอันนี้ถุงเยอะ
โอ้มีถึงเบอร์7เลยนะป้า
นี่ นั่นนะสิมีถึงเบอร์ 7 เลย
ไม่รู้จะจีเนียสไปถึงไหนนะป้า
ถูกต้องฮะอ่ะ
มีสติ๊กเกอร์
1 2 3 4 5 6 7เบอร์3มี2ถุง นี่นะครับเบอร์5มี2ถุง
มีเบอร์5มีเบอร์2
มีคู่มือนี่นะครับ
มีเบอร์4มีป้าเยอะแยะเลยคืนนี้ปูจะเสร็จกี่โมง
อ่ะตอนนี้โอ้ย 5 ทุ่มครึ่ง
ป้า
อ่ะจัดไปรีบต่อกันเลยดีกว่า
ถ้าเลิกดึก บูขอโอทีด้วยนะครับปูรีบไปต่อก่อนนะท่านผู้ชม
ไป
เดี๋ยวเจอกัน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ นะฮะ
ได้
ทำไร
ทักทายเพื่อนฝูง
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
ไอ
นะครับ Genius Cook นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี
เสร็จแล้ว
นี่เขามีอันนี้ต้องติดหลังคาเรียบร้อยนะเพราะว่านี่เป็นปล่องไฟนะครับนี่เป็นควันนะ
โอ้เป็นควัน
แล้วก็
ควันเข้าตาป้าแสบตา
โอ้โห สูงเลยหัวบุ้ย นี่มีลูกชิ้นปิ้งด้วยนะครับมีบาร์บีคิวนะ
ลูกชิ้นบาร์บีคิวพาสต้า
เดี๋ยวปิ้งให้ร้อนๆไอ้ปิ้งได้นะครับ หมุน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 ตัวข้างในนะครับตรงนี้น้องขยับได้นะครับแต่ว่า
ไหน โอ้มือเต็มเลยป้า
นี่
ไม่เห็น
น้องหมุนตัวได้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็น
นี่หมุนได้หมุนได้น้องหมุนได้รอบทิศทางนะ แล้วก็
เป็นพ่อครัวหัว
ตู้บาร์นี้เปิดได้แต่ว่า มันติด นะ ติดนิดนึงติดเก้าอี้ ติดเก้าอี้นะนิดนึง จิ้มทีดิโบ ลำบากนิดนึงนะอันนี้ ก็เป็น เขาเรียกว่าเหมือนทำเป็นห้องอาหารสำหรับ ปิ้งบาร์บีคิว แล้วก็มีกระทะที่เป็น มาดูกระทะออกได้ไหมเนี่ย
ทอดผี
กระทะดึงไม่ออกนะครับข้างในมีผีตัวหนึ่ง เล็กๆเลย เนี่ย
ทอดผีนะ
เนี่ยเอามาให้ดูไม่รู้อะไรนะงงงไหม
ตาโลวีนป้า งานตาโลวีน
ฮาโลวีนใช่ไหม นะครับนี่ทอดกระทะอยู่เนี่ยไม่ได้ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะ หยิบออกมาเล่นไม่ได้นะมันต้องอยู่ในร้านอย่างนี้แหละ โอเค ว่าไงเป็นไงโบ้
ง่วงนอนแล้วอ่ะป้ากินอิ่มแล้วก็นอนหลับใช่
บุ้งง่วงนอนเหรอ ก็เรียบร้อยไปอีกเคสหนึ่งนะครับเดี๋ยวเหลืออันสุดท้ายนะครับฝากด้วย ซีไซส์เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ
สีสาย Prices
โอเค
คลิปหน้านะมาดูบูแล้วก็ลุ้นกันว่าบูจะแปลงร่างเป็นบูสีอะไรนะ วันนี้บูไปแล้วบูง่วงนอน
โอเคไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย